พามโอ้โหแมนมากไอ้สัตว์กูคือผัวดีๆนี่เองดีอย่างเกาตาดอ
เกาขาไม่ได้อะ
ดอดี
อะไร
ได้เลย
ก็ขาไง
ไม่เมื่อกี้ไม่ได้เกาขาเมื่อกี้ไม่ได้เกาขา
ROV สักเกมเหรอ
อะไรนะ
ROV สักเกม
ได้
ได้
วันนี้สิ่งที่เราจะมานั่งเล่นกันคือ ROV เนี่ยก็คือมีเล่นเกมกันบ้างอะไรอย่างนี้แหละก็ชิวๆคือไม่แทบไม่มีไม่มาทำอะไรเลยวันๆอะมันเคี้ยวอ่ะ
ไม่บ้างไม่บ้างชวน มาอะไรทำอะไรผิดอีก
ไม่มันเคี้ยวอ่ะอยากเตะย้อนหน้า แต่เดี๋ยวเวลาเล่นอยู่อ่ะถ้ามันมีลายเด้งอะไรเงี้ยมันก็จะเห็นบ้างว่าเจมส์คุยผู้ชายคนไหนอยู่ผู้ชายคนนั้นก็คือดีไง
อ๋อไอ้นี่ซีซั่นใหม่เขาแบนอะไรกันเนี่ย
แบนตู่
ถ้าเราไม่ถนัดเราอย่าไปทำด้านที่เราไม่ถนัด
ออกใครเนี่ย
บอกตูด
อันนี้เรื่องจริงหรือข่าวลือ
เรื่อง
เราเป็นคนชิวๆก็มาดิครับเป็นพวกหัวโปก
เป็นตัวเจม
ดีต้องปิดเสียงไว้เอาแค่ภาพพอเป็นแบบสำรอง
ชุดเราน่ารักมาก
ชุดใคร
ตัวของเรา
มีหน้า นะ
All shall be redeemed.
เฮ้ยแปลกๆว่ะกลางหายเหมือนมันไปแย่งบัฟบ้านเราอ่ะ
มันรออยู่
Heaven guides.
ชุดแวนนี่อลังเนาะ ชุดนี้ได้มาจากไหนอะ
ใคร
แวนของเจมตัวมันมีอันหนึ่งเหมือนของเจม ป่ะตัวนี้
I sense great evil.
ไม่เหมือนนะ
ชุดนี้ชุดแวน
อ๋อคนละชุดคนละชุดของเจมไปอีกชุดหนึ่ง
ที่ใช้เมื่อวานอะนะ
ของเจมซื้อ
ฟ้า
เจมเติมเกมอยู่แล้วไง เฮ้ยข้างบนข้างบนเละแน่เลยอ่ะเละปะ
เละอะไรแบบนี้ มีนานี่เขาอัพไปถึงไหนแล้วไม่รู้เลยว่า แบบ
I will purge the wicked.
ตัวใหม่ๆเยอะเลย
ไม่เห็นหลอดมันมีหลอดอะไรด้วยไม่รู้
มันมาสี่ตัวนะมันมาสี่ตัวนะ
ได้กลับแล้ว โอ้ยชุดสวยแล้วเนี่ย
เออ
เติมกี่บาทอ่ะ
อันนี้เต็ม799
ว้าวแต่ว่าเล่นจริงจัง เกมนี้แล้ว
Embrace heaven,
ไม่ก็เติมทุกเกมนะ
embrace victory.
เติมทุกเกม
ชุดอลังมากชุดอลัง
เฮ้ยมันเข้าไม่ได้อะ
กำลังไป
ดึงมาดิ
ดีโอ้โห มันบลิงตอนเราบลิงพอดี
โอ้โหแวน
ไม่เราไป
ช้ามากแวนเมื่อกี้ท่านนิดเดียวเข้าได้เลยอ่ะ
มัน flicker ไปตอนเรา flicker
อิลิโปอิลิโปมันเวล4แล้วนะ
Heaven guides my hand.
ต้องดูกล้องไว้ด้วยนะตัว เดี๋ยวกล้องมันในนี่
ลำบากหน่อย
แล้วตัวกินข้าวกับอะไรมาเมื่อตอนบ่าย
สั่ง
หยอไม่สั่งเผื่อกูเลยเพื่อน
เอา
ใจร้ายจริง
I sense great evil.
ไม่ไหวแล้วต้องนอน
สั่งอะไรไปอ่ะ
สั่ง ข้าว บะหมี่มา
ข้าวบะหมี่คือ
ก็รู้จักบะหมี่จริง เจ็บเจ็บ
โอ้โห โอ้โห
An ally has been defeated.
เอาตายทิพย์ว่ะ
โอ้โห
You have been defeated.
แจ็คมันดึงโดนอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอก ต่อให้ก่อน
แต่มันมาสี่ตัวด้วยแหละประเด็นอ่ะ
โอ้โหได้แล้วเอ้ยเราได้หนึ่งเราได้หนึ่ง
Enemy double kill.
ได้อยู่ได้อยู่
เราได้หนึ่งอะไรวะอ๋อลิโป้
An enemy has been defeated.
โอ้ย
ทันปะทันปะ
You have been defeated.
อีแจ็คมันดูดอ่ะ
An ally has been defeated.
ใจร้อนด้วยแหละเมื่อกี้ เข้าเร็วไปใจร้อน
Enemy double kill.
ได้ได้
แต่มันเหลือนิดเดียวหมดเลยดูดิ
An enemy has been defeated.
มันเที่ยวอ่ะ
เอฟเฟกต์อลังมากอะแวน ท่าสวยไว้ก่อน กลับแล้วกลับแล้ว
ตายเลย
เฮ้ยล่างล่างล่าง
You have defeated an enemy.
โอ้ เสียงเพราะเนาะ
I sense great evil.
ลอเรียลใช่ไหม
เออ ได้ล่างจ้ะ ช่วยเขาเรียว
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
สวย
An enemy has been defeated.
เกือบตายไปดิกูแวนใครโดนแวนวะ
Heaven guides my hand.
กดเกาะใช่เปล่าเมื่อกี้ นี่เราซื้ออะไรมาเนี่ย อ๋อยิงกันเทโอ
You have defeated an enemy.
ซื้อผิดอัน แต่ไม่เป็นไรหรอก
ดินทันปะเกี่ยวทันปะ
ไม่ทัน
โอ้ยลิโป้เข้า โอ้ยถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนเก็บแพ้พิษ
An ally has been defeated.
ขอบคุณมาก
หน้าที่แข็งเรา
Your tower has been destroyed.
I will purge the wicked.
อย่าไปตามทาร่าเลยเสียเวลา ผมให้มังกรสองตัวแล้ว
โอ้ไฟไหม้เลยอะ
Embrace heaven, embrace victory.
เออไม่หนักด้วยคุณผู้ชมไฟข้างนอก เขาตีวีโอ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 
An enemy has been defeated.
ตรงกลางแล้วเดี๋ยวตามไป
Double kill.
ต้องช่วยเอาป้อมแล้ว
Your team has destroyed a tower.
ช่วยออกมา
Onslaught.
ตามมา
Your team has destroyed a tower.
Heaven guides my hand.
นะว้าวกูเจอแจ็คพอต
ทันปะทันปะ
ไม่ทันไม่ทัน ไม่ทันเปิดวงได้พอดีแต่ไม่เป็นไรแลกได้อยู่
Bloodbath.
ทุบไบโอทุบไบโอ
โอ้มีสโลอ่ะ
An enemy has been defeated.
ทันปะทันปะทันปะ
ไม่ทันไม่ทันถอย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 
เออโอเดี๋ยวเถอะ
Your team has destroyed a tower.
แต่แวนเราค่อนข้างเกิดแล้ว
An enemy has been defeated.
เกิดแล้วแวนโหดขนาดนี้
เอ้ยเป็นหน้าก็ได้อยู่
Dominated. An ally has been defeated.
เออ
An enemy has been defeated.
I will purge the wicked.
เริ่มปวดหลังอ่ะนั่ง work from home นาน อยากฝังเข็ม
Embrace heaven,
เออไปทำคอนเทนต์มาเข็มกัน
embrace victory.
มันไปได้อย่าง แต่ว่าตอนนี้ไปได้
Your team has destroyed a tower.
สามารถไปได้อยู่ ถ้าวิ่ง
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
โอ้ทันครับ ช่วยเยอะเลย
โอ้ย
You have been defeated.
ไม่ไหวไม่ไหว
โทษไม่ได้ช่วย
เออ ทาร่ามันไอ้นั่นมาพอดี
ไม่เรา
อันติมาพอดี
ไปเอาแท้งไงหลบครับ
เพราะบางทีมันอาจจะแบบ
All shall be redeemed.
ตัดไงถ้าเกิดเราไม่ได้แบบมี นึกออกปะ มาแล้วมาแล้วรวมไหมรวมไหม
แต่ว่าแต่บนแต่จะแตก
Heaven guides my hand.
รำคาญอีตัวมากังก้า
อยากได้กันเวทมาก โดนแทงอย่าง
ดึง
โอ้แทงทั้งนั้นเลย ไม่ โดนจ้า
I sense great evil.
เดี๋ยวรอ flicker ก่อนแป๊บนึง flicker ได้ก็จบละ เดี๋ยวว่าจะเข้าไปเล่นป่า
Embrace heaven, embrace victory.
อืมเร็ว
ยังจะเห็นกูอีกกูไปแอบอยู่
สองมาโดนสอง
จะดึงกูจะดึงกู
Run. เออสี่เหมือนแล้วป่ะ เรื่องสามห้า
ชนะ จบ ให้มันรู้ซะบ้างว่าเล่นกับใคร เล่นกับลอเรียวเหรอ
Legendary!
ผมเกิดไม่ทันแล้วแหละ
เล่นกับลอเรียวมึงเล่นผิดคนแล้ว
ไปเลย
ขออีกรอบ
I will purge the wicked.
เล่นกับลอเรียวอ่ะมึงอ่ะ เก่งไหม
ก็มันเก่งอยู่แล้ว
เล่นกับใครไม่เล่นเล่นกับลอเรียวกู โดนร้องไห้ไปหาแม่เลยจ้า
โอ้ แต่แพนด้ามันเล่นดีจริง 7.5
ดีคะแนนต่ำสุดเลยนะ
ไม่แย่ปะ ไม่แย่นะ
เดี๋ยวช่วงนี้เราจะกลับมาทำคลิปด้วยกันบ่อยๆแล้วเราก็จะคิดคอนเทนต์ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากดูคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยก็คอมเมนต์เขาเข้ามาได้เนาะ
ใช่ใช่เรายังคิดไม่ออกว่าเราทำอะไรดีทำกับข้าวมันก็เราก็ทำไปแล้วหลายๆอย่างเราทำไปหมดแล้ว
ใช่ ถูกต้อง เพราะฉะนั้นนั่นแหละค่ะคุณผู้ชมก็ ลองเสนอคอนเทนต์เข้ามาว่าอยากดูอะไรหรือว่าอยากให้เราสองคนทำอะไรอะไรเงี้ยเนาะก็บอกกันมาได้ในคอมเมนต์นะคะแล้วก็ฝากติดตามช่องเราด้วย
ใช่ใช่ ฝากติดตาม
กด subscribe กดแจ้งเตือนกดกระดิ่งอ่ะเพราะว่าเวลาลงคลิปมันจะได้เห็นมันจะได้เข้ามาดูกันแล้วก็ฝากดูคลิปเราด้วยเพราะว่าเราก็อยากได้กำลังใจโดยการที่มียอดวิวเยอะ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับผมทุกยอดวิวคือกำลังใจนี่
ๆถึงแม้ว่าเราจะเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้ทำคลิปมานานมากอะไรเงี้ยแต่ช่วงนี้เราจะกลับมาทำจริงจังแล้ว
เออ จริงจังจริงจัง
แล้วเดี๋ยวฝากไว้ด้วยเจมจะทำคอนเทนต์ใหม่ ASMR
อ๋อ ASMR กรอบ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 
อยากทำ ใช่แล้วเจมก็อยากเปิดแบบว่าเพจ cast เกมใน Facebook ด้วยนั่นแหละค่ะฝากไว้ด้วยนะคะ
ครับผมบ๊ายบาย
บ๊ายบาย